ครับออมทรัพย์ข้าวปุ้นเรนูนะครับ ร้านอยู่ข้างลานจอดรถห้างบิ๊กซีนะครับ วันนี้เช้านะครับ วันนี้ถ่ายเดี๋ยวจะบีบนะครับ เส้นนะครับเช้านะครับ เปิดร้านแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับร้านนะครับ ไม่ได้ลงวิดีโอนะครับ มาหลายคลิปอยู่นะฮะเอ้ยหลายหลายวันอยู่นะครับเป็นอาทิตย์เลยไม่ได้ลง งานยุ่งครับงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปวันนี้นะครับ เราจะบีบสดก่อน เปิดแก๊สก่อนครับ
โอเคพรุ่งนี้คือรถแล้วเนาะ
เมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวแป้งออกจะเหลวๆใช่ปะ พอน้ำใส่บ่หนึ่ง
ฮะ
คือเหลวแท้
ก็มันอะไรเขาเรียกหยอดลงมานะ
ฮะ
ก้นมันอะไรหยอดลงมานะ
มันเหลวเกินนะเนี่ย
ฮะ
แป้งพี่นะเนี่ย
อ๋อบ่เห็นเราเอง
เนี่ยเหลวเกินเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ก็เขาไม่ได้เห็นอย่างได้หรอ
อันนี้หนึ่งเห็ดสุดท้ายอันนี้ก็ สงสัยนะนี่มันหยดมันเอาใส่หรือเปล่า
มันหลายโพดนะมันหลายโพดนะ
ฮะ
มันหลายโพดเพราะว่าเราว่าบีบยากเราอยากแข็งเองเราหลีแป้งเหลวหรือเปล่าเราเข้ากับตัวของเราน่ะเราเอาน้ำใส่เนี่ย
ก็เห็นเราใส่
บอกได้เลยเอาใส่
เราไม่ได้ใส่
แป้งก็เหลวเถอะ
เราพี่เห็นนึงนี่นิดเดียวนี่ เห็นเราคนหน้าแปะซื้อๆแล้วก็
เดี๋ยวดู
ที่เหลือเราบีบแค่นี้แล้วพอเมื่อรถ
นั่นแหละเอาน้ำใส่แต่ทีแรกมันก็เลยนั่น
เดี๋ยวค่อยสิบีบเองหนึ่งก็บีบจากนี้ถึงนี้นี่ เออ เราไม่ได้ใส่แล้วเรา
ถัง
ถ้าสิใส่แล้วก็ต้องถามหา
แรกถังก็คือ ครึ่งนึง
น้ำมีน้ำกินบอกแล้ววะฮะ
ถ้าที่เราบีบแล้วก็คือถังครึ่งนะที่เราบีบ
เออแค่นี้ห่างครึ่งนี่นะ แล้วกับอีกนิด
เราบอกว่ามันเลวอยู่เออมันแข็งอยู่เราบีบกาเส้นน้อยๆนึง
ก็บอกว่ามันเป็นอย่างคือเร็วจากก้นหนึ่งหรือเปล่าน้ำมันไหลลงหรือเปล่า
ตรวจ
แต่โบเห็นเราเติมยังใส่ได้หรอ
เราจะเอาน้ำเสร็จแล้วเราบุญจากน้ำเสร็จ
มีแล้วน้ำต้มมีแล้ว
อ๋อเออถ้าเกิดนะ ของเพื่อนแล้วที่บีบเล็กๆน่ะสลิมมันมากที่สุดเลยเป็นสลิมเลย ก็เลยบอกเราบทถือเก้าบทถือก็หนึ่งบริสัมผัสอันฝืนที่ไง
จริงมันไม่น่าต่างกันหรอกสังเกต
ก็เลยบอกว่าเพราะเรา
บีบไปเปิดไฟช่างบีบไปเราสังเกตแล้วก็รู้แล้วว่าควรจะปรับยังไง
ถ้าเขาลง ต่ำอยู่เลยก็บอกเราว่าพี่บิ๊กบีบประมาณนี้ถ้าเขาลงสับนะแต่ก็ยังเป็นคือเก่า ว่า เราวนน้ำแหงบอก
รู้อยู่ มันเป็นเพราะอะไร บอกแล้วเราเมื่อคืนเนี่ย บอกเราแล้ว
แล้วก็ใส่ต้องหลายตับเด็กสี่ตับสามตับ
เหนียวนุ่ม เส้น ยาวๆเหนียวๆนุ่มๆ สาวให้ดูหน่อยสิสาวให้ดูหน่อย เห็นไหมโอเคเลยไหมเส้น นะครับเหนียวนุ่มนะครับเส้นนะครับ ไปถุง ผักก็กำลังหั่น พร้อมแล้วนะครับร้านออมทรัพย์คาปูเนโนนะครับพร้อมให้บริการลูกค้าแล้วนะครับ เช้าๆวันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ ที่12 มกราคมกุมภานะครับ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ตอนแรกคนเดียว
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆลูกค้าวันนี้นะครับ มาเรื่อยๆวันนี้ ครับอะไรครับ
มาละ มาเห็นงาน
ยังพลอยเท่าไหร่200เท่าไหร่
210 บาท
204 บาท
210 บาท
210 บาท เยอะไหม เดือนเสาร์นะครับลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับมีออเดอร์ส่งร้านเมืองพลอยนะครับส่งลูกค้า ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับส่งของลูกค้าก่อน
ตามดองแดงเนาะ
บริการฟรีครับบริการฟรีแผ่นล็อกไว้ อันนี้เรียกลูกค้าประจำลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำครับผม ลองมาทานดูนะครับข้าวปุ้นเรนูบีบสดจากหม้อร้อนๆครับผม เชิญนะครับผม
นี่ลูกค้าประจำ
ร้านอยู่แถวบิ๊กซีนะครับสี่แยก
ครับ
ไฟแดงบิ๊กซีเชิญได้เลยทุกวัน
ครับ อร่อยไหม
ยกเว้นวัน
อร่อยไหมครับลูกค้าอร่อยไหม
พุธ อร่อยครับผม
โอ้
ทานประจำครับ
ครับไปกินเคยไปกินร้านอื่นไหม
ยกเว้นเนี่ย โอ้เคยร้านอื่นยังกระน้ำล้างจาน
แล้วครับแต่ร้านนี้เป็นไงบ้างครับร้านนี้
ครับผม อร่อยครับผม
โอ้เยี่ยมมากขอบคุณมากอันนี้พูดจากใจเลยเนาะ
โอเคครับ ครับผมพูดจากใจพูดจากใจ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ลูกค้าประจำเรา
พักไม่พอมาเอาเถอะ
ครับลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะฮะลูกค้าประจำ
เอา46 บาท ที่เอาเงินไปให้อันนั้นเลยเด้อ
ครับ ก็ลูกค้ามาเรื่อยๆนะฮะมาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้นะครับเป็นวิดีโอสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปธุระต่อนะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผม
อีก20 บาท
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ